สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของอดีต สาม แข้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ที่ต้องบอกเลยนะครับว่ามีอยู่หนึ่งคน เดินสวนทางกับเพื่อนอีกสองคนนะครับ นั่นก็คือเออร์ลิง บราวท์ ฮาลันด์ จูด เบลลิงแฮม ที่อยู่ในช่วงขาขึ้น แต่ขณะที่เจดอน ซานโช ขาลงชัดเจนนะครับพอดีผมไปเห็นรูปรูปหนึ่งนะครับที่มีการแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะครับเป็นภาพที่ซานโช ฮาลันด์และจูด เบลลิงแฮมกอดกันกลมเลยในช่วงจังหวะฉลองประตูแล้วมีรูปที่พวกเขาสามคนนี้ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จกับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ทำไมจูด เบลลิงแฮมก้าวหน้าฮาลันด์ก้าวไกล แต่เจดอนซานโชไม่ได้ก้าวไปไหนอันนี้น่าสนใจมากนะครับผมเลยหยิบประเด็นเหล่านั้นมาคุยกันในคลิปนี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ นี่คือสิ่งที่แปลกประหลาดเหมือนกันนะครับสาม young blood อดีตนักเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เคยมีช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ครับ ตอนอยู่กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นโอ้โหทั้งฮาลันด์ทั้งจูดทั้งเจดอนซานโช อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง แต่ทำไมในวันนี้ครับ สองอนาคตไกล เส้นทางมั่นคงแต่อีกคนนึงครับดูมืดมนเหลือเกินมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะฮะพูดถึงตัวของจูดเบลลิงแฮมกันก่อน จูดเบลลิงแฮม เด็กคนนี้ กำลังมาแรงเหลือเกินครับ ทุกคนคงทราบดีนะฮะว่าจูดเบลลิงแฮมนั้น บนเส้นทางในลีกลาลิกาสเปนของเขาที่เขาเลือกเนี่ย มันสวยงามมาก เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ออกสตาร์ทสวยเป็น Dream Start สำหรับจูดเบลลิงแฮมจริงๆนะครับ สี่เกมแรกที่เขารับใช้เรอัลมาดริด เขาซัดไปห้าประตูมีแอสซิสต์ด้วยนะฮะ แล้วในสี่เกมแรกมีถึงสามเกมนะครับที่จูดเบลลิงแฮม เป็นคนทำประตูชัยให้เรอัลมาดริด คว้าชัยชนะในเกมเหล่านั้นครับสี่เกมแรกราชันชุดขาวออกซองได้อย่างสวยงาม คว้าไปสิบสองแต้มเต็มยิงไปแปด จูดเหมาไปห้าลูกครับ ดังนั้นตอนนี้นะฮะจูดเบลลิงแฮมก็เป็นชื่อที่ใครต่อใครที่เป็นแฟนราชาชุดขาวพูดถึงเขาแทบจะทั้งนั้นเลย ซึ่งทุกคนยอมรับเลยนะครับว่าจูดเบลลิงแฮมเป็นเด็กที่มากด้วยพรสวรรค์ เป็นเด็กที่มีความสามารถสูงเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้นำ แน่นอนสั้นๆ เป็นเด็กที่เก่งมาก ซึ่งก่อนที่เขาจะมาอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ย หลายๆคนพากันตั้งคำถามว่าเฮ้ยเอ็งแน่ใจหรือเปล่าไอ้หนู การไปอยู่ที่เรอัลมาดริดเนี่ย เก่งอย่างเดียวไม่พอนะฮะต้องมีบารมีด้วย นักเตะภายในทีมต้องยอมรับคุณด้วย แฟนบอลต้องศรัทธาคุณคุณถึงจะอยู่ได้อยู่แบบอุ่นใจ และอย่าลืมว่าคุณย้ายไป ราคาไม่ได้จิบจิบนะฮะ หลักๆหนึ่งร้อยนะฮะหนึ่งร้อยล้านเลย แล้วคุณอายุเพียงแค่นี้คุณจะไหวหรือเปล่าจูดเบลลิงแฮม แต่ในมุมของจูด ด้วยแนวคิด ด้วยการปฏิบัติตัว ด้วยเส้นทางการเลือกเดินของเขาผมเชื่อว่าเขาพร้อมมาก เขาพร้อมสำหรับในการที่จะลงเล่นบนเวทีใหญ่ กับทีมโคตรใหญ่อย่างเรอัลมาดริด ย้อนกลับไปในตอนที่เขาอยู่กับเบอร์มิงแฮมเห็นไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเป็นดาวรุ่งที่หลายคนเฝ้าจับตา ตอนนั้นก็มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพยายามในการดึงตัวเขาไปร่วมทีม ซึ่งถ้าตอนนั้นเนี่ยจูดเบลลิงแฮมไปอยู่กับแมนยูบางทีเส้นทางเขาอาจจะเดินเลี้ยวซ้ายทีเลี้ยวขวาทีเดินเป๋ไปเป๋มาก็ได้เพราะว่าที่นั่นมันไม่ได้การันตีว่าจูดเบลลิงแฮมจะสามารถเป็นตัวจริงและลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเขาเลยเลือกที่จะขยับขึ้นไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งพื้นที่ตรงนั้น สโมสรแห่งนั้นเป็นสโมสรที่เปิดกว้างเป็นสโมสรที่พร้อมที่จะผลักดันบรรดาดาวรุ่งฝีเท้าดี ที่ผ่านมามีอดีตตัวอย่างที่ดีนะครับและจูดเบลลิงแฮมก็ได้รับการปฏิบัติแบบนั้น พอตอนที่เขาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โอ้โหเก่งมากเป็นนักเตะที่เก่งมากนะครับเป็นดาวรุ่งที่โตเกินวัยเป็นดาวรุ่งที่สามารถที่จะเป็นหัวใจสำคัญของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ นะครับซ้อมก็ดีเล่นก็ดี เป็นฟันเฟืองสำคัญเป็นนักเตะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ขาดไม่ได้ นะฮะพอไปอยู่กับเรอัลมาดริด ตอนนี้ จูดเบลลิงแฮมเขาดูสุกงอมครับเขาดูพร้อม เพราะว่าเขาลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ได้สัมผัสเกมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับรวมถึงการได้สัมผัสเกมทั่วยุโรปอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกสั่งสมประสบการณ์นะครับบวกกับวิธีแนวคิดของเขาที่เขาเองเขารู้ครับว่าจุดอ่อนจุดด้อยอยู่ที่ตรงไหน ร่างกายเขาดีนะฮะสรีระร่างกายหน่วยก้านต่างๆคือพร้อมชน นะครับพร้อมใส่เดี่ยวแบบไม่สนลูกใครอ่ะประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่เขาต้องเติมก็คือในเรื่องของเทคนิค เรื่องของทักษะ เรื่องของ skill ต่างๆที่ในช่วงระหว่างที่เขาค้าแข่งกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขาซ้อมหนักมาก เพราะเขารู้เลยว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเขาได้ไปอยู่กับทีมใหญ่กว่านี้ หรือว่าเป็นทีมเรอัลมาดริดที่เขามองว่าเป็นทีมที่ใฝ่ฝัน เขาต้องพร้อมแบบพร้อมจริงๆสุดท้ายเขานำสิ่งนั้นที่เขา ทำงานหนักหน่วงมาเนี่ยไปใช้ที่เรอัลมาดริดสุดท้ายมันเกิดผลครับเท่านั้นไม่พอนะครับคือในเรื่องของใจ ในเรื่องของสภาพจิตใจที่เขาแข็งแกร่งมากเขาเป็นคนใจสู้เขาเป็นคนมีความพยายามสูงมากเขาเป็นคนมุ่งมั่น เขาเป็นคนที่ตั้งใจและเชื่อมั่นว่าศักยภาพของตัวเองนั้นสามารถไปอยู่ในจุดที่มันใช่ได้แล้วก็รวมไปถึงการเป็นตัวหลักของเรอัลมาดริดได้และในวันนี้เพียงแค่สี่เกมแรกมันชัดเจนมากว่าจูดเบลลิงแฮมนั้นเป็นกำลังสำคัญของเรอัลมาดริดที่ขาดไม่ได้จริงๆแล้วเขาเองก็จะขยับไปเรื่อยๆครับ ขยับไปเรื่อยๆเราจะเห็นได้ว่าจูดเบลลิงแฮมจะเป็นนักเตะที่เก่งกว่าเดิม เพราะว่าในเวลานี้เขาอยู่กับสโมสรที่ดีที่สุดของโลก ทีนี้ขยับจากจูดไปดูเออร์ลิงบรอทฮาแลนด์กันบ้างเออร์ลิงบรอทฮาแลนด์นะครับ เด็กหนุ่มชาวนอร์เวย์นี่ก็ขยับขึ้นไปทีละ step จากโมไปอยู่ในลีกออสเตรียลีกออสเตรียไปอยู่ในลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งในเวลานั้นเขาก็ได้เจอกับจูดแล้วก็เจดอนซานโช นะฮะตอนอยู่บุนเดสลีกาเยอรมันเราก็เห็นแล้วนะครับว่าไอ้เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเป็นแข้งกองหน้าพิเศษใส่ไข่ยิงประตูได้ทุกรูปแบบมีความดุดันมีความเกรี้ยวกราดมีความน่ากลัว ยิงประตูแบบเป็นกอบเป็นกำและสามารถเสกสิ่งที่พิเศษในสนามได้นะครับคือมีแววตาที่มุ่งมั่นมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง และมี skill มีฝีเท้ามีความสามารถเหมาะสมสำหรับการเป็นสุดยอด striker และในวันนี้ครับเขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองอีกขั้นหนึ่งการที่เออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์ย้ายตัวเองจากบุนเดสลีกาเยอรมันมาอยู่กับเวทีพรีเมียร์ลีกด้วยอายุอย่างน้อยๆบวกกับเขาต้องอยู่กับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมทีมนี้ถ้าคุณไม่เจ๋งจริงถ้าคุณไม่เก่งจริงถ้าคุณไม่แกร่งจริงและถ้าคุณไม่คิด ในทิศทางเดียวกันอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่า คุณปิ๋วทันทีนะครับ คนอย่างเป๊ปเนี่ย เขาต้องการความเข้มข้นคนอย่างเป๊ปเขาต้องการความสมบูรณ์แบบคนอย่างเป๊ปเขาต้องการความสมดุลที่สุด ซึ่งถ้าคุณ ออกนอกลู่นอกทาง คุณไม่ยอมทำตามกุนซืออย่างเป๊ปเนี่ยคุณก็เก็บกระเป๋าออกจากรั้วเอทิฮัดสเตเดียมไปเลยเหมือนกับเจ้ากันเซโลเจ้ากันเซโลเก่งนะครับแต่ไม่มีวินัยทีนี้เออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์เนี่ยเขามีพร้อม เขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป๊ปต้องการ ฝีเท้าดีด้วยมีความสามารถมีวินัยเล่นตามแนวทางของเป๊ปแล้วใช่ครับซีซั่นที่แล้วผลงานมันจับต้องได้เป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่ทำให้ แมนซิตี้ คว้าทริปเปิลแชมป์อย่างยิ่งใหญ่แต่ละประตูของเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์มันช่วยให้แมนซิตี้เนี่ยตอกย้ำเป็นผู้ชนะในแต่ละเกม คือแมนซิตี้ยอมไปดึงตัวเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์มาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อเป็นการเพิ่มความน่ากลัวเพิ่มความเด็ดขาด เพิ่มความแม่นยำในการจบสกอร์ครับแล้วเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์ก็ทำเช่นนั้นได้ แต่สิ่งเขามีคืออะไร ใจของเขาครับเป็นเรื่องนักสู้ใจของเขาเนี่ยพร้อมที่จะพุ่งชนไปข้างหน้าใจของเขาเนี่ย พร้อมที่จะชนะอุปสรรคขวากหนามที่อยู่รายล้อมรอบด้านตัวเขาเอง เพราะว่าการเล่นกับแมนซิตี้มันไม่ง่ายรวมถึงการที่ต้องเจอกับคู่แข่ง ทีมอื่นๆแตกต่างสถานการณ์ และในเวทีพรีเมียร์ลีกที่เพียบไปด้วยเสือสิงห์ทิงแรด ถ้าคุณใจไม่แข็งพอถ้าคุณไม่เก่งพอเนี่ย คุณไปอยู่ในจุดจุดนั้นไม่ได้เลย ซึ่งทั้งจูดทั้งเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์มันสะท้อนมาถึงเจดอนซานโช จูดใช้เวลาแค่ไม่กี่อึดใจ สร้าง Impact ให้กับทางเรอัลมาดริดได้ทันที ส่วนเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์ใช้เวลาเพียงแค่นิดเดียว แล้วปีแรกของเขากับซิตี้ ก็ปังทันทีไม่ได้แป๊กเลย แล้วขณะที่ซีซั่นที่สองของเขา ก็ส่อแววที่จะทำลายสถิติต่างๆได้อีกยาวไกล แต่สำหรับเจดอนซานโชเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากเป็นเรื่องที่ผมเองก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอตอนที่เราได้เห็นเจดอนซานโชนะฮะ อยู่กับตอนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเฮ้ยเขาเป็นปีกที่ดีนะเป็นปีกที่มีเทคนิคเป็นปีกที่มีความเร็วสูงเป็นปีกที่สามารถคุกคามแล้วก็โจมตีแนวรับของฝั่งตรงข้ามได้แต่ทำไม มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาถึงกลายเป็นปีกธรรมดาเป็นปีกที่รู้สึกว่าไม่มีความน่ากลัวใดๆเป็นปีกที่มีความชัดเจนเป็นปีกที่ไม่มีเป้าหมายในตัวเอง อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าโอเค กุนซือใช้งานเขาไม่ได้นะครับ กุนซืออีกคนนึงไม่สามารถดึงศักยภาพตัวเขาออกมาใช้งานได้อย่างถูกต้องพอเป็นเทนฮากอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย เขาเหมือนกับเป็นคนที่ไม่มีตัวตนอยู่ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็ล่าสุด เทนฮากมาบอกเองว่า สาเหตุที่ซานโชเนี่ยไม่มีชื่ออยู่กับทีม ในเกมล่าสุดก็เพราะว่าเขาซ้อมไม่ดีพอ อ้าว มันเกิดอะไรขึ้นล่ะแล้วทำไมก่อนหน้านี้ซานโชยังลงเล่นได้แต่ทำไมในยุคของเอริกเทนฮากในตอนปัจจุบันวันนี้ เขาถึงไม่ได้อยู่ในสายตาของเทนฮากแน่นอนมันต้องมีปัญหา ทั้งในเรื่องของการซ้อมและก็เป็นเรื่องของการแข่งขัน เทนฮากอาจจะตั้งพาไว้สูงครับ ตั้งมาตรฐานไว้สูงมากว่าเฮ้ยถ้าคุณเป็นนักเตะระดับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคุณต้องมีพาเท่านี้นะ ซึ่งแน่นอนครับเขามีความเด็ดขาดในตัวเองเป็นอย่างมาก ไม่ว่าเรื่องของการซ้อมการเล่นให้ตรงตามแท็กติกรวมถึงการเล่นกับเพื่อนอะไรต่างๆนานาคุณต้องอยู่เท่านี้แต่ระดับซานโชอาจจะแค่นี้ นะครับแล้วเขาให้โอกาสมาแล้วหลายต่อหลายครั้งแต่ซานโชยังทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยต้องยอมตัดเพื่อเป็นการสั่งสอน แล้วก็มอบบทเรียนให้กับซานโชว่าคุณต้องพยายามมากกว่านี้ แต่ที่ไหนได้นะครับซานโชไม่ยอมพยายามแต่เขาดันไปโฟกัสกันในเรื่องของ การตอบโต้ผ่านทางโลกโซเชียลคือใช้โซเชียลในทิศทางที่ผิดนะครับ ซึ่งเป็นการตอบโต้และเป็นการไม่เคารพในการตัดสินใจของคนเป็นเจ้านาย ซึ่งก็แน่นอนครับไม่มีนักเตะคนไหนใหญ่กว่าสโมสร หรือใหญ่กว่ากุนซือ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจดอนซานโชทำผิดพลาดอย่างมหันต์เลย แล้วถ้าเป็นในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยบอกเลยว่าซานโชเองหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน นะครับแล้วก็มีก็มีข่าวว่าในช่วงวัน deadline ตลาดของซาอุ มีทีมจากซาอุพยายามในการดึงตัวเจดอนซานโชไปร่วมทีม ทีมทีมนั้นคืออัลเอติฟากของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับที่ต้องการดึงตัวเจดอนซานโชไป อาจจะเป็นเงื่อนไขยืมตัวก่อนและมีออปชั่นซื้อขาดในภายหลังหรือเป็นการซื้อไปเลยเห็นมีข่าวหลุดมาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามนะครับในการที่จะเสนอ ให้กับทีมซาอุซื้อตัวเจดอนซานโชด้วยราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ลีกซาอุไม่สนใจมองว่า เจดอนซานโชไม่คู่ควรกับค่าตัวหลักเท่านั้น นะครับตอนนี้เจดอนซานโชก็เลยต้อง กลับมาอยู่กับทีมแล้วบอกเลยนะครับว่าเป็นงานหยาบของซานโชจริงๆนะฮะเพราะว่าอะไรแม้ว่าซานโชกับเชนฮากในคราวต่อไปอาจจะมีการเปิดปากพูดคุยนะครับทำความเข้าใจกันใหม่แต่ ซานโชคงต้องลำบากในการกลับมายืนหยัดสู้ตำแหน่งตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามาตรฐานของเอริกเชนฮากสูงมากครับถ้าใครเหยาะแยะ ขี้แอค อ่อนซ้อมไม่ทุ่มเทไม่มุ่งมั่นคุณไม่มีทางเป็นตัวจริงในทีมของเชนฮากแน่ๆแล้วผู้เล่นส่วนใหญ่แทบจะทุกคนนะฮะนับถือในการรับมือกับผู้เล่นของเอริกเชนฮากเรียกได้ว่าทุกคนโอเคกับ กฎระเบียบอะไรต่างๆของเชนฮากถ้าซานโชรับตรงนี้ไม่ได้บอกเลยว่าเขาก็จะไม่มีสิทธิ์หรือว่าจะไม่มีโอกาสในการลงสนามให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย และยิ่งดูจากซานโชในช่วงหลังๆเราได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาแตกต่างไปจากจูดไปจากฮาแลนด์ก็คือในเรื่องของความพยายามที่ไม่มากพอนะครับรวมถึงใจของซานโชนั้นมันใจเสาะเกินไป เขาไม่ยอมสู้เลยที่จะสู้เพื่อตัวจริงของทีม ทั้งที่ตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสมาก่อนหน้าอันโตนิโอนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเจดอนซานโชที่ดูแล้วมันเดินสวนทางกับทั้งจูดแล้วก็ฮาแลนด์นะครับฟังกันจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Oh.